สวัสดีครับวันนี้นะครับรีวิวกับพี่ชายหนึ่งท่านนะครับ มาจากจังหวัดอะไร
ปราจีนครับผม
ปราจีนบุรีนะครับ อยู่ตัวเมืองเลย
อยู่นิคม 304
อยู่นิคมอ๋อ304นะครับ ดูผมรีวิวมาจากไหน
จากเฟซครับ
จากเฟซบุ๊ก
ครับผม
ดูนานยัง
ประมาณ7-8 เดือนได้ครับ
7-8 เดือน วันนี้เลยมาทำ
มาทำ
วันนี้จัดชุดจบเลยนะครับ ย้ายแหนบพร้อมโช้ค 9,000 บาทนะครับ วันนี้เมื่อกี้ให้ไปลองเป็นไง
นิ่มมากครับนิ่มกว่าเดิมเยอะเลย
นิ่มมาก ดีกว่าเดิมเยอะเลย
ครับผม
ถูกใจเมียแน่นอน
ถูกใจแน่นอนครับ
<laughs> วันนี้ฝากหน่อยคนที่อยากทำ
ครับก็ คนที่อยากทำนะครับก็มาทำได้ครับที่ร้านครับจบแน่นอนครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณมากเลยวันนี้ครับครับสวัสดีครับพี่ชายครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ นี่นะครับเจ้า 2020 ย้ายแหนบหน้า1หลัง3ครับใช้งานยอดฮิตครับ ไม่กระโดดไม่กระด้างนะครับบรรทุกได้นะครับนี่นะครับย้ายแหนบลงไปนะครับเพิ่มโช้ค1คู่นะครับชุดนี้ 8,999 บาทนะครับ ทรงแบบนี้นะครับบรรทุกได้นะครับใช้งานดีนะครับไม่เตี้ยไปนะครับ จบแน่นอน